สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรก็แล้วแต่กดเข้าไปเถอะครับนะครับกับตัวนี้ Honda City V Plus ที่ทุกคนถามหาตอนนั้นผมขาย V Plus ไปคันหนึ่งแล้วคนบอกว่าพี่เสือเอา V Plus เข้ามาไหมได้เอาเข้ามาแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสีน้ำตาล ย้ำว่ารถสีน้ำตาล ถ้าเกิดตอนผมมีคนถ่ายรถให้ผมดูผมก็นึกว่าเป็นสีดำ นะผมเชื่อว่าถ่ายคลิปออกไปถ่ายไลฟ์สดออกไปก็เป็นสีดำแต่รถย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารถสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอ่อนนะมันจะดูน้ำตาลดำหน่อยนะครับกับตัวนี้เนี่ยเพราะถ้าเกิดเห็นแสงน่าจะน้ำตาลนะเนี่ยเห็นแสงเนี่ย เห็นไหม เห็นแสงนี้น่าจะสีน้ำตาลนะครับกับชุดแต่งรอบคันนะครับกับตัวนี้ Honda City 1.5 V Plus นะครับชุดแต่งรอบคันไม่ 90,000 กิโลผมขายให้ในราคา 419,000 บาทครับ 419,000 บาทนะครับกับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้เสีย 419,000 ถูกมากผ่อนเดือนละ 7,000 ได้เอาง่ายๆคิดง่ายๆขับซิตี้ผ่อนเดือนละ 7,000 ตัว V ธรรมดาก็ยังขายอยู่ 400,000 เลยอ่ะนี่ผมได้ V พัทอ่ะเพิ่มตังค์ 9,000 อ่ะได้ V พัทอ่ะนะครับถ้าใครดูแล้วนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทรายได้เกิน 14,000 บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดเหมือนเดิมไม่เก็บ VAT ใครเก็บให้เขาเก็บใครเก็บให้เขาเก็บผมไม่เก็บใครส่งไม่ส่งฟรีให้ไม่ต้องส่งผมส่งฟรีจัดให้กับตัวนี้ 419,000 บาทวนรอบคันช้าๆก่อนวนแป๊บนึงขอหัวใจหน่อยนะจ๊ะ FC ขอหัวใจกันหน่อยพี่ๆน้องๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ฝากกดหัวใจให้พี่เสือหน่อยกับตัวนี้นะครับ Honda C City ปี 2014 นะครับ 1.5 V Plus นะครับปี 2014 สีดำนะเอ้ยสีน้ำตาล ตากล้องก็เคิร์ฟนะแม็ก5ก้านนะครับชุดแต่งสเกิร์ตเต็มมาเลยสเกิร์ตสวยมากนะดูสเกิร์ตสวยมากเลยนะสเกิร์ตสวยมากนะครับอ่ะเปิดตะเข็บข้างให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าดูตะเข็บข้างเดิมแน่นๆเลย รถแน่นๆเลย นะครับคุณภาพดูมือจับโครเมียมและรถภายในหอมนะผู้หญิงใช้นะครับผู้หญิงใช้นะรถบ้านเหมือนกันนะรถบ้านนะครับไม่ต้องกลัวซื้อกับผมรถบ้านทุกคัน เนี่ยดูสเกิร์ต นะสเกิร์ตคันนี้มีป.1 ติดมาให้ด้วยนะผู้หญิงใช้นะเจ้าของมือเดียวกุญแจ2ดอกรถสวยมากพี่ดูภายใน เดิมๆเลยกิ๊กๆเลยเห็นไหม เดิมๆเลย นะครับกิ๊กๆเลยนะเนี่ย แล้วมาดูตรงนี้ สุดในรุ่นนะครับสุดในรุ่นจริงๆนะสุดในรุ่นขายอย่างนี้แล้วสบายใจรถสวย คุณภาพเกรด A นะไมล์ก็น้อย นะครับเนี่ย ถ้าถ่ายอย่างนี้จะเห็นสีน้ำตาลป่ะเป็นสีน้ำตาลป่ะไม่เห็นนะ แต่สีน้ำตาลนะย้ำตลอดนะสีน้ำตาล นะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ รถหน้าเดิมนะห้องเครื่องสวยนะครับห้องเครื่องสวย นะครับห้องเครื่องสวยนะครับมก.อยู่ตรงนี้นะครับมก.ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับ นะครับ แล้วดูห้องเครื่องช้าๆช้าๆนี่พี่ดูดิเนี่ย เพิ่งซื้อเข้ามาจริงๆแล้วดูไรห้องเครื่องช้าๆชัดๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปรถเดิมๆอย่างนี้ 419,000 บาทมาเอาไปเถอะนะครับ 419,000 บาทมาเอาไปเถอะนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยถ้าใครชอบ City V Plus อยู่เอามาให้แล้วนะ FC นะตอนนั้นหา V Plus V Plus V Plus พอเอาเข้ามาแล้วไม่รู้ลูกค้าได้หรือยังแต่ถ้ายังไม่ได้มาเอาผมไป V Plus นะครับมาเอาได้เลยอ้าว ดูภายในกันไหม ถ้าดูภายในไปขอหัวใจรัวๆขึ้นฟ้าหน่อยไป นะไป ชุดแต่งครบนะรถสวยมากนะ นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะพี่ดูดิอ่ะนี่ยังไม่สตาร์ทนะพี่ดูดิหน้าจอแล้วดูนี่ โอ้โห ไมล์ 95,000 กิโลเมตรอัตรากล้อง มาหน่อยไหมเห็นไหมโอ้โห เบาเสียงก่อน ไมล์ 95,000 กิโลเมตรแล้วหน้าจอดิหน้าจอสวยมากพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายบลูทูธอ่ะเดี๋ยวปรับแอร์ก่อนเปิดแอร์ก่อน นี่ดู touch screen นะ หน้าจอ touch screen แล้วเห็นไหม touch screen แล้ว FM AM ใช้ได้หมด นะครับ โอเคมาลองรถให้ลูกค้าดูนะ นี่มีชุดแต่งด้วยนะซื้อรถไปนี่คุ้มมากนะได้ชุดแต่งนะสเกิร์ตกับสปอยเลอร์นะไม่ต้องไปตั้งแต่งเองแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กแล้ว นะครับ เพราะเป็นตัว 1.5V ก็เป็นล้อแม็กอยู่แล้วครับโอ้โหขับดีว่ะ โอ้โหแน่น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  โอ้โหรถโคตรพุ่งเลย ไม่อยู่ดีมันพุ่ง นิ่มนะเนี่ย คันนี้เอาเรื่องเอาเรื่องบอกเลยเอาเรื่อง สุดในรุ่นจริงๆนะหน้าจอทัชสกรีนกล้องหลังมีทุกอย่างครบหมดนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นเจ้าอื่นเขาขายเท่าไหร่40 กลาง43 44 45ไม่ต้องผมขาย419แถมฟรีจัดโอนอีกเท่ากับจริงๆนะคันนี้ผมขายอยู่ที่399ด้วยซ้ำ เป็นไง ยั่วใจไหมล่ะ V พัดขายอยู่แค่3ปลายๆโอ้โห หักนู่นหักลบกบนี่แล้วเหลือประมาณ3ปลายๆโอ้ยั่วยั่วไหมล่ะพี่ผมถามพวกพี่ยั่วไหม ยั่วไหม ยั่วใจไหม ไหนใครโทรมาอยากได้รถละสิ อยากได้รถแล้วละสิฮัลโหลครับ ขาพี่ โอ้ไม่มีของเลยครับพี่ขายหมดแล้วครับ จ้า นะครับเนี่ยแหละโทรมา คือช้า คือก็ผมบอกแล้วผมมาไวเค็มไวอยากได้รถอะไรต้องรีบ ผมก็บอกมาหมดแล้ว โทรมาเอาหมดแล้วขายไปแล้วรถมือสองมันไม่เหมือนไอ้นี่นะมันไม่มีของตลอดเวลา มาถึงรถแล้วผมคัดรถดีรถบ้านรถสวยมามันต้องรอหน่อย ของดีต้องรอหน่อยแต่ได้แน่นอนนะได้แน่นอนรถดีรถสวยรถแจ่มอ่ะผมทำให้ ถึงหมดแหละ นะไม่ต้องกลัวดูดิ ขับมาเนี่ยวนให้ดูสบายสบายเลย แล้วขับดี คันนี้เอาเลือกนะ ขับพุ่งดีนะคันนี้นะ ครับ สวยดีนะ รวมชุดตรงชุดแต่งแล้วรวมอะไรแล้วผมว่า ใช้ได้ใช้ได้เลย ดูนิดนิ่มไหม เชียบ เรียกว่าเชียบ เชียบไปเลย อือหือ อือหือ นะใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมพี่เสือTigerUsedCarsตั้งแต่ต้นจนจบใครเข้ามารับชมแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือส่วนถ้าเกิดใครอยากได้รถยนต์สักหนึ่งคันก็รู้ช่องทางการติดต่ออยู่แล้วแหละนะครับก็ add Line ตามช่องทางต่างๆนะครับประสานงานกันได้ส่วนที่ใครอยากจะซื้อรถก็ติดต่อมาใครอยากจะ turn รถก็ turn ได้นะครับหรือใครอยากจะขายรถเปล่าๆผมก็รับซื้อยินดีรับซื้อเสมอนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 094-314-6666 094-314-6666 นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่รู้จะทำยังไงก็พิมพ์ Google นะครับพิมพ์คำว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ